ไทำอะรเนี่ยจะทำฝ่าครอบเนี่ยฝ่าน้ำมันเห็นของเจ๊มาหนูอยากทำอะ่ะ <ทำ S 1> ไม่มีใครทำให้หนูเลย<ำ> <laughs> ไปทำหนูจะทำให้สวยกว่าเจ๊เลยแล้วแบบอึ้งเลยอะ่ะทำเองด้วยทำเองดิงด <laughs> ไปล้ะไปทำดีกว่า แป๊บไหมโอ้ยใช่ Apple เจาะเพื่อเพื่อเพื่อไอ้อย่อางว่ e เาเนื้อเจาะ เงาเลยนะแต่กดหลายคงไม่เห็นแล้วน,ะนี่ก,กดไลายนะคะกดไลายตบให้ตึงตึงมืออันนี้จะมาเจาะรูแล้วก็คว้านรูในนะคะ อันนี้เราจะมาควานรู้ไหนให้ได้5้า จะเกินหรือว่าผมาช้แน่ว่าไ้าหรือ วิ้ยทำไมมันเกินไงนะแล้วเปล่าเราได้ติดในนั้นเราต้องต่อมาใหม่เลยนะเนี่ยเราไตัดอันนี้ก็เอาไปตัดนะคะจะเป็นทรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาปาดหน้าให้ได้ขนาดแล้วก็เอาไปกัดเครื่องซีนซีกค่ะเกินนี่อะไร ก็ประมาณสิบหกไปก็นะคนมันเก่งแต่ยังไม่ได้เก็บผิวเลยจริงๆพี่แบงค์เขาบอกใครเอาสิบห้าแต่หนูจะประมาณสิบห้าเกือบสิบหกประมาณสิบห้าครึ่งวันนี้เม็ดึืงเงานะคะ เอื้อวัดเจ๊ออก่อนเอื้อวัดเจ๋ต่อไปก็ลบคมอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนี่เงา สวีบ้าเห็นหน้าเลยอ่ะข้างในจะเป็นอันนี้เด็กกระโปรงทำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไม่ค่อยเสริมอะไรจะไปอวดสีแล้วก็จ่อแบบจะเอาเป็นกัดลายค่ะเสร็จแล้วรอกัดเนี่ยเสร็จแล้วนี่ไง เหมือนคน <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวก็จะไปกัดกักดปลายตรงนึงไปกันโลดนี่จะเริ่มกัดแล้วนะคะกดเลยนะกดนี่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 นนนนนนยอย่าม้วน อันนี้กัดร้ายเสร็จแล้วนะคะเห็นนะจะลองใส่ดูฮะขาหงส์ด้วแหละลกลกขึ้นบักไม่ลงอะ่ะจะบอกแล้วต้องใช้เครื่องอ,อัด่ะออยื้อเอากางจะลงเท่ากับไม่เท่านี่เนี่ยเ่า ดีอยู่แล้วเชียมามังตอนท้ายได้แล้วมันก็ไม่ไเปื่อนเนี่ยไม่ไเปื่อนหรอกกลับมาใส่ดิเนี่ยโอ้โหรถคนขี่มันก็เต็มถังอย่างนี้เลนะน้ำมันนะ่ะอดีเลยเขินเขียวแหง้ง ใช่ป่ะลองดเ<ม>บอร์ดิติดป่ะมันจะไม่ติดหนอไดรอยู่เฮ้พอรเท่อะเฮ้ยแต่ไงเห็นชัดนะไม่เงาเลยใช่เงาป่ะไม่มมค่อยเห็นแต่ฝั่งหนูว่าเห็นชัดแบบไม่เงาเลยถ้าทำสีมันจะเห็นชัดเลยอะเ<ด>นี่ยเหมือนกันแน่นมากอะ กะเปิดลองหันด้านน่ะอือหาให้มิดตีเสร็จเรียบร้อยหนึ่งฝาฝาเดียวพอใครใส่สองฝาแล้วบ้าเ่า <c oughs> มันก็มีถังเดียวเอาวันทำของวันจันนะคะทุท่พระธาสุขสอาทิตย์รถที่บ้านมีกี่คันคันเดียวอือ เดี๋ยวยิ้มฟ้าถังพี่หน่อยนะเดี๋ทำวันองคารของช่างอีกวันพุธจะตองาต่ตอง <laughs>